สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ยี่สามสิบนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยพิเศษนี้ก็จะเป็นเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นนะของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างเมื่อวานนี้เข้าไหมออกเจ็ดสามกับหก หนึ่งเหรอ ให้สองกับสามมาสามนะครับเจ็ดสามด้วยนะครับเข้านะครับเข้าเจ็ดสามนะ อ่าข้างล่างก็ออกหกหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ <coughs> เข้านะครับผ่านนะขอขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับส่วนวันนี้จะเป็นเลขอะไรเราก็มาดูกันนะครับวันนี้นะครับมีเลขอะไรบ้างครับ อ่ะจดไปเลยครับจดไปเลยครับนี่ วันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ แปดกับเก้านะเด่นนะแปดกับเก้าใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ จดไปนะครับแปดกับเก้า <coughs> คู่ของเขาก็จะเป็นหกกับเจ็ดนะเด่นนะอืม แปดหกแปดเจ็ด เก้าหกเก้าเจ็ดราวๆนี้เด่นนะส่วนอันรองก็คือแปดสี่เก้าสี่แปดห้าเก้าห้านะครับอืมเด่นหกกับเจ็ด รองสี่กับห้านะครับ แปดกับเก้าจะเอาอันไหนก่อนเดี๋ยวมาดู อืม ใจชอบแปดนะใจชอบแปดนะครับ ใจชอบแปดนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาจับคู่กันที่คราวนี้ แปดหก แปดเจ็ด แปดหก แปดเจ็ด แปดสี่ แปดห้านะครับอืม เก้าก็คือเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้านะครับประมาณนี้ครับ เด่นนะครับ คราวนี้มาดูจับคู่กันที่คราวนี้ เด่นหกกับเจ็ดนะก็จะอยู่ตรงนี้นี่หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฟันธงที่แปดนะครับชอบแปดนะ ชอบแปด ชอบที่แปดก็เอาแปดตรงนี้เด่นนะครับตรงนี้นะครับแปดนะครับส่วนที่เหลือก็คือ ตัวรองนะครับอืมตัวรองนะครับนี่นะครับแปดกับเก้าหกกับเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับตามนี้ชุดวินนะครับ ลูดวิ่งขอเน้นที่แปดแล้วกันนะครับ ใครชอบเก้าก็จัดไปนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ครับอืมครับตามนี้เลยครับ อ่าชนชอบค่อยจัดไม่ชนชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับฮานอยพิเศษนะครับออกเวลา ห้าโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนครับสวัสดีครับ